ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งวันนี้ผมก็จะมีพระมา แบ่งกันชมนะครับให้ชมวันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่าน วัดเมืองยะลาปี05นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับเนื้อว่าน ผสมมวลสาร97ของพระอาจารย์ทิม นะครับแต่องค์นี้จะโทนออกเป็นโทนสี น้ำตาลแดงหน่อยครับ เขาเรียกโทนช็อกโกแลตนะครับ ก็เป็นโทนเนื้อที่ได้รับความนิยมนะครับพอสมควร ก็จัดสร้างในปี 05 เข้าพิธีปลุกเสกเดียวกันกับ พิธีใหญ่ของวัดช้างให้นะครับ ก็มี พิมพ์จัมโบ้นะครับพิมพ์จัมโบ้ก็จะเป็นองค์ใหญ่ๆเลย นะครับแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นรัศมีกลมๆ ถ้าเป็นพิมพ์จัมโบ้นะ แล้วก็พิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็กพิมพ์เล็กจะเป็นลักษณะคล้ายๆพิมพ์พระรอด แต่ว่าหน้าตาก็จะคล้ายๆกับพิมพ์ใหญ่เขาจะเรียกพิมพ์อิคิวซัง นะครับก็ได้รับความนิยมหมดทั้ง3พิมพ์ นะครับแต่พิมพ์จัมโบ้จะหายากมากๆเพราะว่าสร้างน้อยมากๆเพราะว่าค่อนข้างที่จะใช้เนื้อว่านเยอะ นะครับ ก็มีหมุนเวียนในตลาดอยู่พอสมควรนะครับ พิมพ์ทรงสวยนะครับลึกคมชัด ชม รายละเอียดนะครับใบหน้า เป็นอีกหลวงปู่ทวดอีกวัดหนึ่งนะครับที่ว่า แกะพิมพ์ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมพอสมควร ลึกคม บัวก็ลึกคมชัดนะครับ ทีนี้มาชมรายละเอียด ใบหน้าหลวงปู่จะค่อนข้างกลมโตนะครับ เม็ดตา ลึกคมชัดลักษณะของปากจะเป็นปากลักษณะแบบยิ้มหน่อยๆนะครับ ใบหูก็ลึกคม เส้นสังคติ3เส้นนะครับ นูน ใหญ่ คมชัดนะครับ แกะพิมพ์ได้สวยมากครับลึกคม ก็ ค่อนข้างหายากนะครับแต่ว่าก็จะมีหมุนเวียนในตลาดอยู่พอสมควร ราคาก็ พอจับต้องได้นะครับ หลวงปู่ทวดวัดเมืองยะลานะครับก็จะมีหลายโทนสีนะครับมีออก เทาๆออกดำ แล้วก็สีช็อกโกแลต ออก แดงเล็กน้อยสีอ่อนๆออก อมเหลืองอะไรเงี้ยครับ มีหลายโทนสี โอ้นี่ได้หนาล่ำนะครับ ชิ้นมวลสารที่ตำไม่แหลกนะครับด้านบน เป็นอีกรุ่นที่น่าเก็บสะสมนะครับ เข้าพิธีใหญ่ วัดช้างให้นะครับก็คือพิธี ปี05หลังโตรีดปี05พินัยกรรม05อะไรเงี้ยครับ รุ่น4ปี05อะไรเงี้ยพิธีใหญ่ หลังเตารีดหลังหนังสือ โอเคครับ หลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่ นะครับ ปี05วัดเมืองยะลานะครับ เนื้อ น้ำตาลนะช็อกโกแลตนะครับ โอเค ครับไว้เจอกันใหม่ครับผม